คราวนี้ไปดูเรื่องของการบ้านการเมืองกันนิดนึงครับผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับถึงแม้ว่ายังไม่ประกาศวันอย่างชัดเจนแต่ว่าว่าที่ผู้สมัครเนี่ยพร้อมทุกคนอยู่แล้วนะครับล่าสุดทางพรรคก้าวไกลครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับได้ลาออกจากการเป็นสสเพื่อมาลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ ใบลาออกจากตำแหน่งสสของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้ว่าว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมพรรคก้าวไกลนะครับมีผลอย่างเป็นทางการในวันนี้แหละครับ4 กุมภาพันธ์จากนั้นก็จะเดินหน้าตามแผนสู้ศึกเลือกตั้งอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารนโยบายหลัก10ด้านเช่นกรุงเทพเมืองปลอดภัยปัญหาอาชญากรรมอุบัติเหตุทางม้าลายเป็นต้นเนี่ยนะครับก็มั่นใจในบทบาทใหม่แล้วก็ไม่ได้กังวลว่าจะไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมท่ามกลางกระแสข่าวการเลือกตั้งสสที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับ
ให้ ทุกๆคน รู้สึกถึงความรู้สึกของพวกเราก่อนว่า เราไม่ได้คิดว่าเราเป็น CEO บนตึกระฟ้านะครับหรือว่าเป็นกรรมการผู้จัดการในห้องประชุมใหญ่โตนะครับนั่งเก้าอี้หัวโต๊ะนะครับ แต่พวกเรารู้สึกว่าเราเป็นเพียงพนักงานคนหนึ่งที่พยายามที่จะสมัครงานนะครับ สำหรับผู้ว่าเองก็เหมือนกับผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะครับผู้จัดการสำนักงานที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับและเราก็จะทำงานเต็มที่นะครับเขียนข้อเสนอโครงการนะครับ มาสัมภาษณ์นะครับกับหัวหน้าของเราหรือ CEO ของเราก็คือคนกรุงเทพทุกคนนะครับเราก็จะตั้งใจทำงานอย่างหนักนะครับนับจากนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงของสสวิโรจน์นะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหมดวาระแล้วนะครับเพราะว่ายื่นลาออกนะครับส่วนคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบซึ่งมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยในฐานะเป็นประธานเนี่ยนะครับก็จะมีการเชิญนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ครับว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาให้ข้อมูล เนื่องจากมีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่แล้วก็ร่ำรวยผิดปกติหรือไม่นั้นนะครับ ท่านสุชัชวีบอกครับว่ายินดีแล้วก็พร้อมให้ทำการตรวจสอบเพราะมั่นใจในการทำหน้าที่เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสลจนะครับ อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เคยทำผิดด้วย นอกจากนั้นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งดังกล่าวตนเองก็เคยถูกปปชสตงและหน่วยงานอื่นๆเข้าไปตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับพร้อมกันนั้นก็ยังเชื่อว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะเกิดขึ้นในกลางปีนี้ตามไทม์ไลน์ที่ได้กำหนดไว้อย่างแน่นอน
แล้วจะว่าแล้ว
ดูตามไทม์ไลน์แล้วมันเหมาะไหมคะ
พฤษภาคม เท่าที่ได้ทราบข่าวเหมือนกันนี่นะครับตอน กลางค่อนไปทางปลายเดือนน่าจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังดีนะครับ
คิดว่าในส่วนของเราก็พร้อมเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มองไงคะตอนนี้ถึงกับมีการทำนายว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งสสก่อนหมายถึงว่าเราก็อุตส่าห์เตรียมตัวมาค่ะ
คือเท่าที่เราได้ข่าวเท่าๆกันนี่แหละครับก็ยัง มีความเชื่อที่ได้จากข้อมูลนะครับว่ายังไงผู้ว่ากทมน่าจะมีการเลือกตั้งในช่วงก่อนกลางปี
เทางลาดกระบังนี่เป็นสจลนะครับ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับไปดูที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับประกาศตัวมานานถึง2ปีว่าจะขอลงสมัครผู้ว่ากทมในนามอิสระนะครับก็ขอให้รัฐเร่งจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตามที่ประกาศเอาไว้ก็ยังคงเดินหน้าลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับล่าสุดได้แย้มแล้วนะครับ18นโยบายในการฉลองการปักหมุดสภากาแฟเพื่อนชัชชาติครบ100สาขานะครับ
ดีครับผมว่าก็ถึงเวลาแล้วฮะผมว่าก็ดีใจคนกรุงเทพด้วยที่มีความชัดเจนขึ้นว่าพวกเราเองก็ขาดตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งทั้งสกและผู้ว่ามาหลายปีแล้วผู้ว่าก็8ปีทั้งสกก็13ปีก็ดีส่วนความพร้อมผมว่าเราพร้อมมานานแล้วครับผมว่าเราก็เดินหน้ามา2ปีครึ่งแล้ว คิดว่าเปิดนโยบายละเอียดก็ผมว่าเราทยอยเปิดมาแล้วแต่ว่าคิดว่าภายในเดือนนี้น่าจะมีการเปิดตัวใหญ่นโยบายที่ตกผลึกแล้ว
จนถึงขณะนี้อีกด้านหนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐนะครับยังไม่มีการเปิดตัวผู้ที่จะลงสมัครผู้ว่ากทมอย่างเป็นทางการนะครับเช่นเดียวกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าคนปัจจุบันที่ก็ยังตอบไม่ชัดเจนครับว่าจะลงสมัครชิงผู้ว่ากทมอีกสมัยหรือไม่นะครับ